บึมบัมบึมบัมมึงรู้จักหรือเปล่าบึมบัมอ่ะ นี่บึมบัมบึมบัมมึงรู้จักคำว่าบึมบัมหรือเปล่า เอาละค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องของ Warkyrie เช่นเคย วันนี้จะมาเล่น Tracer นะคะ กับสกิน Atlantic All Star สองพันสิบแปด มีความแบบพญานาคพญาใจ ดูเหมือนพญานาคไหม นี่คิดว่าเหมือนมาก เพราะว่าสวยดูแบบก็คือ Atlantic ของจริง เนี่ยมีหอยตรงกลางอีกอ๋อเจิงดูก็รู้ว่ากระเทยอ่ะมีหัวข้างบนอีกคืออะไรหอยทากค่ะอีดอกเอาละค่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมเลยนะคะว่าสกิน Atlantic พญานาคของ Tracer เนี่ยจะเป็นยังไงเริ่มเลยเกมเริ่มแล้วค่ะทุกคนตัวแม่เล่น Tracer เล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะชนะหรือแพ้ มาค่ะทุกคนด่านนี้คือด่านกันให้ไม่ให้เขามาเอารถ รถอยู่ในนี้ อยู่ในโรงศพ
A few moments later.
มาค่ะเริ่มละ อุ้ยปล่อยบอลลำไยมาละอีดอกไว้ล่ะ มาค่ะยิงค่ะ อีดอก Reaper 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 โอ้ยิงไม่โดนเลยอ่ะ อุ้ยเลิศมาก Widow เลิศมาก Widow เลิศมาก ตายหนึ่งแมตช์หนึ่งตัว วิย้อนเวลาแห่งความล้านเออวิเมอร์ซี่ชุบ นี่ไล่ยิงไปเลยเราไม่กลัวแล้วอุ๊ย มาค่ะ มาค่ะ ว้ายโอ้ยโอ้ยตรงไหนโอ้ยเจ็บโอ้ยมันอยู่ไหนโอ้ยโอ้ย Reaper อย่ามั่น นี่ Reaper มั่น Reaper ภายความมั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เออเออมาโอ้ยมามามาโอ้ย โอ้ย โอ้ย อุ้ย หิวหน่อยค่ะหิวหน่อยค่ะ ตดความล้านว้ายไม่โดนเอาใหม่ เริ่มใหม่ เอาใหม่ มัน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  ยิง โอ้โหยิงยากมาก อุ้ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยหิวหน่อยหิวหน่อยแม่ หิวหน่อยขอบคุณค่ะ มามา มาเออวีโดใส่หัว ชุบอะไรมึงชุบอะไรมึงขอขอจินะเดี๋ยวขอจินะ มาสิ โอ้ย อุ้ยอีเหี้ยอย่ามาดูดเลือดกูค่ะเป็นยุงเหรอ ย้อนเวลาแห่งความร่านอุ้ย มันจะได้หรือเปล่า อุ้ยหิวให้หน่อยค่ะหิวให้หน่อยเออ แปะระเบิดหวานหวานว้ายเลิศระเบิดหวานหวานระเบิดหวานหวาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทงตายแทงซับตายนี่หว่าโอ้ย โดนฉีดกี่เมื่อกี้มั่นมาเปิดอันตีใส่กูอีมอยล่าเดี๋ยวเจอเลยมาแล้วค่ะทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหยูจินโอ้โหโอ้โหยูจินโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อีดอกเต็มไปหมดเลยโอ้โห โอ้ย มาสิ เมอร์ซี่วิตามินซีนี้ตายไปเลยหนึ่งแมตช์ มันจะชุบ อุ้ยชุบทันด้วยอีดอก ได้ได้ได้มึงคาตายอีดอกอย่ามั่นมา มา มา อ๋อ เออเออ มันมันเออระเบิดไปลำประดู ลาวแรกก็ชนะเลยตอนนี้วิ่งเร็วมาก ทำไมฉันไม่ได้
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างนี้อ่ะ
เอาละค่ะไปต่อกันที่ราวที่สองเลยทุกคนเอาละค่ะทุกคนก็มาต่อกันที่ตาที่สองนะคะก็จะเป็นด่านกันเนาะ กันอีกแล้วกันไม่ให้เขาดันรถนะคะมีสามจังหวะเนาะ มาเดี๋ยวมาดูกัน Tracer จะรอดไหม เป็นฝ่ายกันเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย เอาใหม่ทุกคนมาละมาละเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยทีมนู้นตึงมาก อุ้ย ย้อนเวลาแห่งความล่านหวายหวายแกหวายแก แกเมื่อกี้อะไร มาค่ะ คอกีไปเลยคอกี มา โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยเหมือนคนตาเขมาก ย้อนเวลาแห่งความล่าน อุ๊ย อุ๊ยฉันทำอะไรอ่ะ ขอฮิวหน่อยค่ะ ขอฮิวหน่อยค่ะ ตูมปลำปะนูเออ มาค่ะ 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 โอ้โห ไปหาเลือดก่อนหาเลือดกินหวานๆเออมาละ เออตายเลย อุ๊ยอุ๊ยโดนแถบ โง่มากโดนแถบอีดอก ไม่เจ็บจังอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยบอลลำไยบอลลำไยโอ้ยบอลลำไยบอลลำไยอุ้ยน่ากลัวมากอุ้ย เออ อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย เออ อุ้ยไฟนะฮะบรึน แบนแบนบึนบึน นี่ค่ะ ฉันรอดเหรอ ปาฏิหาริย์ปะอีดอกนี่ตายไปเลยอีแก่น้ำมันอืม เออ หิวหน่อยค่ะ หิวหน่อยค่ะสาว
Hello, motherfucker.
ใครก็ได้ อุ๊ยอีมอยล่า มึงแค้นกูเหรอมอยล่าเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูเลยโอ๊ยแทงเหรอหืมแทงเหรอ ตูมแอนนาตายแทนอีดอกกูแปะแทงเนาะเป็นเสลอมาก เออมาปาดาวกระจายอะไรใส่กูคะอีเกนจิเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึง เออ เออ ยูจินยูจินโอ้ โอ้มา โอ้ย เอ้ย มาค่ะ เออปล่อยบ๊อบปล่อยบ๊อบเออ เออ เออเป็นไงล่ะ มาค่ะ มา มามา มา บึมบัมบึมบัมมึงรู้จักหรือเปล่าบึมบัมอ่ะ นี่บึมบัมบึมบัมมึงรู้จักคำว่าบึมบัมหรือเปล่า
A few moments later.
อุ้ยมืออ๋อ โดนแถบเออไม่เป็นไรค่ะเราโดนแถบมันแต่เราไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยมันปล่อยบอลลำไยมาอีกแล้วว่า โอ้ย ตูม ตายไปเลยยีดอกตายไปเลยภัยความมั่นภัยความมั่น บ๊อบยูซัมติงเลยเอาบ๊อบเออเอออุ้ยอุ้ยมอยล่ามอยล่ามอยล่า มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อุ้ยแม็กหมด มันมึงทำกับกูหลายรอบแล้วมันเจอคอกีไปเลยหนึ่งแมตช์ นี่ก็มั่นอุ้ย นี่ย้อนเวลาแห่งความล้าน อืมมั่นนี่ก็มั่นนี่ก็มั่น ฮะนี่ก็มั่น อุ้ยอุ้ยทุกคนคะช่วยฮิวหน่อยค่ะขอบคุณค่ะอีดอกมา มีใครทำกู เออต้นไม้ของแม่เขาวะ โอ้ ว้ายกูทำอะไร อุ้ยอุ้ยระเบิดอยู่ข้างหลังอุ้ยไลท์วีเวอร์ตาย โอ้ยกูไม่ได้ขอกระเทยเลย มา มาสิ มาสิ นี่โอ้
Wow.
เลิศเป็นไงล่ะคะเป็นไง Tracer ตัวแม่ตัวมัม
มึงมาดูกู
Tracer มันแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะกา ดูด้วยค่ะระเบิดกีโอ้ ก็ระเบิดกีไปเลยโอ้ นี่ภัยความมั่นเหรอโอ้มั่นใช่ไหมมึงมั่นใช่ไหมเจอกูทุบกีไปเลย เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างกับการเล่น skin พญานาค Atlantic ของ Tracer อะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่องของ warkyrie ด้วยนะ และใครที่อยากให้เล่นตัวละครไหนหรือเกมไหนๆ คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะคะ เราจะเป็นตัวแม่ตัวมัม ตัวมารดา ตัวบรรพบุรุษ ตัวบรรพชน ว่าแบบมันเล่นยังไง ตึงขนาดไหน ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืม Twitch ด้วยนะ เวลาสองทุ่มตรงนะคะ แล้วเจอกันนะ เวลากระเทยนะคะ